จะมาอัปเดตกราฟของ APE กันหน่อยนะครับ ว่าลงมาตามที่ผมคาดการไว้หรือเปล่านะครับผมรอบก่อนหน้านี้ 2 วันก่อนตอนที่อยู่ประมาณสัก 20 ดอลนะครับ 23 24 นะครับผมบอกว่ามันน่าจะลงมาโซนนี้ได้นะครับโซนไหนเดี๋ยวดูด้วยกันนะครับโซนนี้เลยนะครับที่บอกว่ายอดของยอดก่อนหน้านี้ก็ถูกต้องครับโซนนี้เลยแถวโซน 14 นะครับ 15 เนี่ยในโซนนี้ด่านแรกนะครับผมนะด่านแรกด่านต่อไปก็น่าจะเป็นลักษณะ ล่างสุดเนี้ย10 ดอลน่าจะยากแต่เอาเป็นว่าโซนนี้แล้วกันนะครับโซนแถวแถว 14 เนี่ยครับนะ14 จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ คลาสสิกนะครับหรือไม่ก็วันนี้ หรือไม่วันนี้อาจจะทำเป็นลักษณะของแท่งเทียนการกลับตัวเป็นขาขึ้น เพราะว่าตอนนี้ทำกลับตัวเป็นขาลงมาแล้ว อาจจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้น เป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแสดงว่าแนวรับแถวแถว14 บาทปลายๆนะครับ14 ดอลลาร์ปลายๆนะครับจ้องจังหวะที่จะเข้านะครับถ้าเป็นผมนะคอลุ้นกันต่อไปครับคลิปนี้ไม่ใช่จะบอกให้คุณเข้าราคาไหน แต่เพียงแค่ว่ามุมมองส่วนตัวนะครับ คิดว่าน่าจะต้องพรวดลงมาแล้วได้จังหวะนะครับ เกี่ยวเบ็ดไว้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ 13.80 นะครับด่านที่ 2 ด่านแรกน่าจะประมาณสัก 14 นะครับ 14 บาทนี่แหละ 14 บาทปลายๆนะครับ ประมาณนี้ 14.8 นะครับอาจจะลงมาถ้าไม่ลงมาก็อาจจะดึงขึ้นกลับ แล้วก็ทำแท่งเทียนกลับตัวได้นะครับ แต่ตอนนี้ดูแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะย่อลงลึกอีกนะครับ ผมนี่คือสำหรับเหรียญ APE นะครับผมนะครับ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับผม ตัวของ บิตคอยก็ย่อตัวแล้วนะครับบิตคอยก็ย่อตัวเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าบิตคอยมีโอกาสที่จะ time frame day เนี่ยก็น่าจะ ทำแท่งกลับตัวได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ H1 เนี่ยจะลงต่อหรือไม่นะครับ ผมลุ้นว่าเขาจะทำจุดกลับตัวกลับขึ้นไปนะครับ จะไม่ทำแบบแท่งเทียนแบบนี้ลงมาเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับ ในการคาดเดาของผมนะครับ 1เป็นสีเขียวแบบนี้ครับ แล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้น หรือจะลงต่อนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่โซนนี้ก็คือโซนรับจ๋านะครับโซนนี้โซนรับของ 38,700 กลมๆนะครับผมสำหรับเหรียญของ บิตคอยนะครับก็หวังว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปนะครับ ผมก็ดูตามหน้างานดูตามสถานการณ์นะครับ ผมหน้าแนวรับก็ตอนนี้เลยนะครับ 30,700 ดอลลาร์นะครับ ผมจะเป็นแนวรับนะครับใน time frame สั้นๆนะครับ นี่คือแล้วแต่ว่าเราจะเทรด time frame ไหนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะมอง time frame ภาพใหญ่แต่ระหว่างทาง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเราก็เทรดหากินได้นะครับ ผมทำกำไรได้นะครับ ดังนั้นแล้ว time frame ของ 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมาแถวแถวโซนไหนดีนะครับแถวแถวโซนนี้ นะครับแถวแถวโซน 38,500 ก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับ ยอดของยอดก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า 38,500 ก็มีโอกาสนะครับ ถ้า ลงมาไม่ถึงก็อาจจะเด้งกลับได้นะครับผมโอเคครับ